กราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Tree of Life Oddria ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกม พี ซี ที่กำลังทดสอบอยู่ในขณะนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ฟรีๆนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยมาในแนวเอาชีวิตรอดกราฟิกสดใสครับเห็นไหมเออค่อนข้างดูดีเลยครับชอบมากครับผมแล้วก็นอกจากการเก็บทรัพยากรแล้วเนี่ยมันก็จะมีการต่อสู้กับ monster ด้วยอะไรแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยมี monster อยู่ด้วยนะฮะตั้งคงตั้งแคมป์กันนะครับแล้วก็การต่อสู้คือแนว action เลยครับแนว action แบบ hack and slash เลยเราฟันฟันฟันเรากลิ้งหลบได้อะไรเงี้ยนะครับตอนที่ตัวขาวเนี่ยก็คือจะเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่า i-frame ใช่ไหมเป็นจังหวะที่เราจะไม่โดนการโจมตีของศัตรูนั่นเองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยมี i-frame ด้วยเป็นไงเออเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องออกหาทรัพยากรนะครับแล้วก็หาหลักแหล่งครับสร้างบงสร้างบ้านอยู่อะไรเงี้ยซึ่งผมก็เดินทางมาเจอทำเลที่ผมชอบแล้วนะครับก็คือตรงบริเวณนี้แหละมีน้ำตรงน้ำตกด้วยนะครับแล้วก็มีพวกผลไม้อ่ามีพวกแคมป์ monster ด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เลยว่าจะปักหลักอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตอนที่เรามาเล่นแรกๆเราต้องทำอะไรบ้างเราก็เดินเก็บของเนี่ยแหละครับจนกว่าเราจะสามารถ craft ของได้วิธีการ craft ของก็กด tab ขึ้นมานะครับมันจะมีหมวดหลายหมวดครับอย่างเช่นหมวดแรกเลยนะครับเป็นเรื่องของการ craft ของนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าอย่างแรกที่เกมมันจะเอามาให้เลยก็คือ wooden stick เราต้อง craft เจ้านี่มาก่อนนะครับและเราก็ต้องไปเก็บเวลถ้าเกิดเราไม่มี wooden stick เนี่ยเราจะไม่สามารถจู่โจม monster หรือว่าพวกกระตงกระต่ายหรืออะไรเงี้ยเพื่อหาทรัพยากรได้นี่เห็นกระต่ายเดินไปเดินมากระโดดไปกระโดดมาเนี่ยเราต้องเอา wooden stick ไปฟันมันก่อนนะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะเก็บเนื้อจากเขาได้ และเมื่อเรา level up อะครับเราก็สามารถมาอัปเกรด skill โดยการกดค้างไว้ซึ่งการ craft ของเกมนี้ก็แบ่งเป็นหลายสายครับก็อย่างเช่นอันเนี้ยตรงกลางเลยอันนี้เป็นแบบเครื่องมือเบื้องต้นที่ใช้ในการเอาชีวิตรอดใช่ไหมอ่าด้านบนนี้ก็คือจะเป็นโซนของอาวุธใช่ไหมครับและถ้าเกิดเราอัปเกรดไปเรื่อยๆก็มันก็จะมีแบบวัตถุดิบหรือมีอะไรเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับนอกจากไอ้ส่วนของอาวุธแล้วเนี่ยมันก็ยังมีส่วนของการ craft บ้านเห็นไหมครับอ่า craft บ้านได้นะครับแล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเห็นไหม อ่าแล้วก็จะมีอันนี้ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันเนาะแล้วก็รวมไปถึงพวกเสื้อผ้านะครับแล้วก็อาหารการกินเห็นไหม อ่าแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นพวกแบบเครื่องปั้นดินเผานะครับก็คือเป็นหนึ่งใน decoration นั่นเองนะครับแล้วก็พวกเครื่องมือชั้นสูงเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็จะมีพวกวัตถุดิบนะครับพวกด้ายพวกแร่เหล็กอะไรเงี้ยไว้ใช้ในการทำอาวงอาวุธต่อในอนาคตก็ตามที่เห็นไหมครับมันแบ่งค่อนข้างหลายสายนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูก่อนว่าจะทำอะไรก่อนถ้าเป็นสไตล์อย่างผมเนี่ยผมจะเน้นเอาชีวิตรอดก่อนก็คือเอาพวกเครื่องมือแล้วก็อาวุธบ้านๆไปก่อนแล้วก็ตามด้วยที่อยู่ นะครับเสร็จแล้วก็จะสร้างกรงสร้างกล่องเก็บของหลังจากนั้นอ่ะผมค่อยไปพิจารณาส่วนอื่นต่อพอเข้าใจไหม นอกจากนี้นะครับเกมนี้ยังมีการอัพ status ด้วยเมื่อเลเวลเราอัพทุกๆสามเลเวลครับจะมาอัพ status ได้ก็จะมี strength นะครับทำให้เราเนี่ยเพิ่มตัวของน้ำหนักมากขึ้น อันนี้แนะนำเลยช่วงแรกควรที่จะอัพอันนี้นะครับจะได้ขนของได้เยอะ แล้วก็จะมีตัวของเพิ่ม stamina stamina ที่ใช้ในการกลิ้งนะครับในการหลบอะไรอย่างเงี้ยในการวิ่งจะใช้ stamina หมดเลยนะครับส่วนอันนี้ก็เพิ่มเลือดเนาะอันนี้ก็คือเพิ่มพวกความหิวหลอดเกจความหิวด้านล่างเห็นไหมครับเออก็เปิดกระเป๋าหน่อยแล้วกันหิวแล้วนะครับเนี่ยเก็บของมากินเพียบเลยและเกมนี้นะครับเวลาเรากินอาหารเนี่ยมันจะมีการรีเลือดด้วยถูกไหมแต่ว่ามันจะไม่ขึ้นทันทีนะมันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะครับก็ปั๊มไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้น้ำหนักเกินด้วยกินกินไปก่อนแล้วกัน ส่วนเรื่องของการ craft ก็จะอยู่แท็บถัดไปเห็นไหมครับก็ช่วงแรกเนี่ยเราสามารถใช้คำสั่ง handcraft ได้เลยก็คือ craft พวกนี้แหละแต่อย่างที่บอกเราต้องมี wooden stick ก่อนใช่ไหมครับอ่าพอเรา craft wooden stick เสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะ craft พวกเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวทรัพยากรได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งพอเรา craft มาแล้วนะครับมันจะขึ้น Quick Slot ด้านล่างเลยนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถเปลี่ยนอะไรมันได้นะครับมีแค่เอาเข้ากับเอาออกเฉยๆถ้าเกิดว่าเราต้องการนะครับก็ไปที่กระเป๋าของเราอย่างเงี้ยมันจะแบ่งเป็นสามแท็บใช่ไหมอ่าส่วนของ Equipment อะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมอ่าเราก็สามารถที่จะเอาเข้าเอาออกได้แค่นั้นเองโดยการคลิกขวา แล้วก็จะมีเห็นไหมครับ toggle to quick bar ทีนี้การหาทรัพยากรในช่วงต้นนะครับก็คือกด F ได้เลยเก็บเอาตามพื้นได้เลยครับมันก็จะมีเนี่ยผลไม้นะครับมีเศษไม้มีหินเนี่ยเห็นไหมครับช่วงแรกเนี่ยเราต้องเก็บอย่างเงี้ยแหละเก็บเศษไม้เก็บหินนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเจอเจ้าสิ่งนี้นะครับผมจะบอกว่ามันคือคำใบ้ครับเวลาเราเข้าไปคลิกนะครับหรือว่ากด F เนาะมันก็จะ guideline พาไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องครับซึ่งมันจะมีสถานที่ที่เป็นความลับในเกมนี้อยู่มากมายนะครับอย่างที่ที่ผมเจอแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูกันละกันนะครับมันเป็นโทเทมคุยปุ๊บได้ อี เอ็กซ์ พี อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับเนี่ยแหละมันเป็นโทเทมครับคุยเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการ guideline ไปยังตรงนู้นด้วยนะครับเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยพาไปแล้วกันพอดีเจอซอมบี้เกมนี้มีกลางวันกลางคืนนะครับแล้วก็จะมีซอมบี้มาบุกด้วยตอนกลางคืนอ่ะ เออการสู้ก็เนื่องจากมันเป็นแนวแอคชั่นนะแล้วก็ตีตีหลบหลบตีตีหลบหลบได้เลยนะครับสบายสบายกันไปครับอ๋อแล้วก็ช่วงแรกนะครับถ้าเกิดไม่อยาก craft ขวานนะเราเดินเดินอยู่ในป่าเราก็จะเจอนี่ เก็บได้นะครับเก็บได้ก็คือจะเป็นตัวของขวานอ้าวเวรกรรมหนักเกินแล้วอะเปิดกระเป๋ามาคลิกขวาก็สามารถทำลายทิ้งได้เลยนะครับนี่ทำลายไปเลยแล้วกันเราได้ขวานอันนี้มาแล้ว แต่ว่าขวานนี้มันไม่เหมาะกับการโจมตีนะก็ไป craft ดาบมาหรือว่าสู้กับซอมบี้ก็ได้ครับ คือผมสู้กับซอมบี้แล้วผมได้ขามันมาเห็นปะเป็นกระดูกมันอะ <laughs> เอากระดูกมันต่อสู้นะครับชิวๆกันไปตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องน้ำหนักมากเลยเนี่ยเล่นแป๊บๆเนี่ยน้ำหนักเกินอีกแล้วเนี่ยผมถึงบอกไงว่าช่วงแรกเนี่ยผมควรที่จะหาที่อยู่อาศัยให้ได้ก่อนไม่งั้นก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเดินเดินอยู่แล้วก็น้ำหนักเกินก็ต้องมานั่งทำลายของอุ้ยเดี๋ยวซอมบี้มาไม่เป็นไรพี่หลบได้ โอเคแล้วเวลาโจมตีนะครับถ้าเป็นใช้อาวุธระยะประชิดนะโจมตีครั้งที่สามมันจะแรงสองเท่านะ เนี่ยรอมันโดดก่อนเออฟันไปบ้าบ้าโบ๊ะบ้าเป็นไงเรียบร้อย โดดมาดิ โดดมา เออ การสู้กับ slime แค่นี้แหละครับ โอเค level up แล้วครับผม โดดมาดิ โดดมาดิ คือผมจะบอกว่าเกมนี้ monster มันจะเกิดตลอดนะ ผ่านระยะเวลาไปแป๊บหนึ่ง monster มันก็เกิดนะครับ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกลิ้งก่อน ถือถืออาวุธก่อน ทำไมไม่ถือล่ะ โอเค ถ้าเกิดกด Quick Slot ไม่ขึ้นแสดงว่า ปุ่มเปลี่ยนภาษามันเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ เราต้องกดเปลี่ยนภาษาก่อนนะ โอเค เรียบร้อย ชุบกลิ้งหลบเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> สะใจดีสะใจดี ไอ้ซอมบี้เกิดใหม่เลยเนี่ย กลางคืนก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ ต้องหาที่อยู่อาศัยก่อน อุ้ย โอ้โห กลิ้งไม่ทัน นี่แน่ กลิ้งหน่อย เออ พวกสไลม์ก็ระวังนะ เวลามัน เวลามันยังไม่กระโดดอ่ะ มันแค่ชาร์จเฉยๆแล้วก็โดน damage แล้วนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งกันแล้วกันที่ผมติดไว้นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่หิ่งห้อยเขาพามานะครับ อุ๊ย อะไรหลับอยู่อ่ะ อ๋อกระต่ายหลับอยู่ นี่แน่ โหดร้ายเหลือเกินเรา อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เมื่อกี้ไอตัวของ หิ่งห้อยมันพามานะครับ อันนี้คือเป็นจุด craft ของ Forest of Soul นะครับ ต้องไปหาของมาก่อน ซึ่ง มันจะต้องไปสู้กับ monster ครับ ที่มีสัญลักษณ์ เห็นเห็นเห็นสัญลักษณ์ไหม มันจะมีเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกับรูปกะโหลกอยู่ครับ ถ้าเกิดเราเปิด map มาเราจะเห็น ว่าในเกมเนี้ยมันจะมีแผนที่ อ่า นี่อย่างเงี้ยไหมครับ อ่า มันจะมีตัวที่มันเป็นบอสอ่ะ เราต้องไปฆ่าบอสเพื่อเอาไอตัว item วัตถุดิบในการมา craft เจ้าตัวเมื่อกี้ คำถามคือ craft ไปทำไมนะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นแล้ว ผมก็เปิดตัวของ skill tree ให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเราซูมออกมาเราจะเห็นครับว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ทำการ craft เจ้าสิ่งนี้มาเนี่ย เราจะไม่สามารถ craft ของที่อยู่วงนอกได้นั่นเอง เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มาชุบกลิ้งไม่ทันอีกแล้ว คือเวลาที่เราอยู่ในหน้าต่างตัวของการใช้ item เวลามันไม่หยุดไง เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนน่ะต้องระวังนะ อย่าเปิดกระเป๋าทิ้งไว้นาน จะเจอซอมบี้แบบนี้ครับ โอเค อ่ะ ก็น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านนะครับ ไป ก็ brief คร่าวๆเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือคือการผจญภัยและการหาที่อยู่อาศัยนะครับ ผมเลือกทำเลไว้แล้วเนาะ ตรงนี้เนาะ โอเค เอาล่ะ เริ่มเลยกันแล้วกันนะครับ ก็กดตัว tab ขึ้นมาเนาะ และเราก็ต้องทำการเริ่มสร้างของนะครับ โดยส่วนแรกเลยที่เราต้องสร้างคือจะต้องเป็นตัวนี่ครับ เครื่องมือ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถ craft พื้นหรืออะไรก่อนได้เลยนะครับ งั้นก็วางวางไว้ตรงไหนดี จริงๆเครื่องมือเราใช้บ่อยต้องวางไว้หน้าๆเลย หน้าบ้านเลยอะ หน้าบ้านอยู่ตรงนี้แล้วกัน เรียบร้อยครับ แล้วเราก็กด F คุยนะครับ แล้วก็ craft เจ้านี้ขึ้นมา เจ้าเนี่ยจำเป็นต่อการทำบ้านมาก อ่าส่วนใครจะทำธนงธนูก็เนี่ย ผมยังหาไอ้นี่ไม่ได้เลย Chopper Flag นะครับ ต้องไปหาก่อนไม่รู้จะหาที่ไหนยังหาไม่เจอ ต้องสำรวจพื้นที่ไปเรื่อยๆก่อน แต่ตอนนี้หาที่ซุกหัวนอนก่อนถูกไหม อ่ะก็ craft wooden plank เสร็จแล้วดูด้านซ้ายนะครับ มันจะมีส่วนของบ้านนะ เห็นไหมครับ ต้อง craft foundation นะครับ พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกครับว่าเราจะเอา foundation เนี่ยไว้ตรงไหนนะครับ อ่าไว้ไหนดี อืม ตรงนี้แล้วกัน โอเค เนี่ย แล้วมันก็ถ้าเกิดเราวางอันแรกแล้ว อันที่สอง อันที่สามเป็นต้นไปมันจะ docking เลยนะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องสร้างไอตัวบันไดขึ้นไปอีกเนาะ เอาบ้านชั้นแรกประมาณนี้ก่อนแล้วกัน มีใต้ถุนบ้านไว้ด้วยเนาะ ไว้เก็บผลไม้ ผลไม้มันเกิด โอเค เรียบร้อยครับ <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวทุบทิ้งไปก่อน ขวานมาจามนี่ นี่แน่ นี่แน่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลไม้ก็เก็บได้ใต้ถุนบ้านเป็นไง อุดมสมบูรณ์ตรงเนี้ยผลไม้เกิดเยอะ ก็เดี๋ยวไปดูต่อนะครับว่าผมทำอะไรได้อีกนะครับ ก็จะเห็นว่าผมทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าแต้ม skill ผมเนี่ยยังไม่มีมากพอนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำบันไดเนาะ บันไดคือตรงนี้นะ ก็กดค้างไว้นะครับ เพื่อเรียนทำบันไดทางขึ้นนะครับ แล้วก็ผมต้องทำไอตัวผนังใช่ไหม อ่าอันนี้คือผนังปกตินะครับ แล้วก็ทำประตู และอีกอันหนึ่งก็หน้าต่างเผื่อเราจะทำเนาะ แล้วก็ทำตัวหลังคาด้วยแล้วกัน นี่ roof แล้วมี roof corner ด้วยนะ เดี๋ยวจะทำ roof ก่อนแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ อุ้ย up status ได้แล้ว up ก่อนเลย up strength ก่อนนะครับ เอาล่ะ ก็คราวนี้นะครับ เราจะได้ทำบ้านต่อครับ wooden plank นี่ทำไปเยอะครับ ฟาร์มไม้มาเยอะ เราจะทำบ้านกันนะ แล้วก็ stair นะฮะ ก็เป็นตัวของบันไดเนาะ ขึ้นทางไหนดี โอ้โห ขึ้นไม่ได้ว่ะทางนี้ นี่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  เออ ขึ้นทางนี้แล้วกัน ต้องโดดอีกอยู่ดีว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสร้างอีกอันหนึ่งจะได้ไม่ต้องโดด เฮ้ย แต่พูดถึงอย่างนี้ซอมบี้ตามเรามาได้ไหมอะถ้าเกิดว่ามันต้องโดดขึ้นบ้านแบบเนี้ย <laughs> เออ ก็โอเค โอเค ไม่เป็นไร คราวนี้ผมไปฟาร์มไม้ก่อนนะครับ วิธีการฟาร์มไม้ก็นี่เลย เก็บ นอกจากเก็บตามพื้นแล้วก็ฟันพวกนี้แหละ พอฟันเสร็จแล้วมันจะได้ log มาครับ log คือจะเป็นท่อนไม้ครับ เราก็เก็บได้นะเนี่ย เรากด F เก็บได้เลยนะ มันจะแบกขึ้นหลังแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเอาลงก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะ แล้วก็ไปที่ตัว equipment เอ้ยขอโทษขอโทษ resources นะครับ ตรงนี้ แล้วกดตัวเนี้ยมันจะเป็นการ drop ออกไป แล้วเราก็เอาเนี่ยแหละฟัน เข้าใจไหมนะเอาขวานฟันต่อนะครับ ตอนแรกผมก็หาใหญ่เลย ตอนแรกไม่รู้ไงว่าพอมัน drop มาเป็นท่อนซุงแล้วเนี่ย สามารถที่จะฟันแบบนี้ได้ ผมก็วิ่งหาแต่เศษไม้ อ๋อพอแบบว่ามีครั้งหนึ่งกดผิด เอ้า มันสามารถฟัน log ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ อาวุธพังครับผม แหม อาวุธพังนี่ผมยังไม่เห็นระบบซ่อมนะ แต่ไม่เป็นไร นี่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  เจอ มันสุ่มเกิดมาพอดี ไม่ต้อง craft ครับ <laughs> เห็นยังว่าช่วงแรกขวานไม่ต้อง craft มาวิ่งหาเอา งั้นเดี๋ยวผมขอไปหาไม้ก่อนแล้วกันครับ ไม้ขาดเยอะมากครับตอนนี้
A few moments later.
หาไม้มาเยอะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสร้างเลยแล้วกันนะครับ นี่ door frame ครับผม เป็นประตูนะครับ โอเค แต่พอเราสร้างประตูแล้วเนี่ย มันกลับไม่มีตัวประตูอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะต้องไปดู skill tree ใหม่นะครับ ว่ามันมีประตูอยู่ไหม ต้องสร้างประตูด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างตัวที่มันเป็นหน้าต่างใหม่ก็แล้วกัน เอาไว้ดูไง หน้าต่างคือนี่ครับ Window Frame นะครับ เอ้าเฮ้ยซอมบี้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอพี่สร้างบ้านก่อนแต่ไม่เป็นไรหรอกมันฟันไม่โดนเรา เดี๋ยวเรา test เลยแล้วกัน ซอมบี้มันขึ้นบ้านเราได้เปล่า เฮ้ย มันขึ้นบ้านเราไม่ได้ <laughs> เป็นไปอย่างที่ผมคิด คือ คือตรงบันไดเราอ่ะ มันเดินขึ้นไม่ได้ถูกป่ะ มันต้องกระโดดขึ้น แล้วมันก็ฟันไม่โดนบ้านเราด้วยอ่ะสบายสบายไป เพราะนั้นมีบ้านก็สามารถที่จะหลบหลีกซอมบี้ได้นะครับ ตอนนี้ นี่เนี่ยหวดซะ ไม่ drop ของเลยเหรอพี่ นี่ไงซอมบี้เกิดอีกตัวนึงแล้ว หวดมันตั้งแต่นี่แหละเอ้ย อ้าวมันติด bug ตัวนี้ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโห โดนฟันฟรีเลย เวรกรรม นี่เนี่ย หวดไปเดหวดไปเดหวดไปเดแตกไป น่าเสียดายไม่ได้อาวุธ งี้ผมต้อง craft อาวุธรอไว้ครับ เพราะว่าอาวุธผมหมดแล้ว อันนี้ต้องมี firewood อ้าว แล้วผมไป <laughs> ผมไปตัดไม้เอามาแปรสภาพไปหมดเลย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมต้องถือดาบไว้เล่มหนึ่งไง เวลาสู้อ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้ขวานมันสู้ไม่ค่อยได้ครับ มันตีเข้าทีละห้าแล้วมันตีช้ามาก เนี่ยเราต้องฟาร์มเก็บไว้ เอ firewood มาเรียบร้อยละ เดี๋ยวซอมบี้มันเกิดอีกมันตอนกลางคืนแล้วไง เร็ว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 นี่ดาบ โอเค เสร็จแล้วอ่าเรียบร้อยครับผม เอาละเดี๋ยวเราอ่าทำการต่อเติมต่อนะครับ เฮ้ย กดผิดไปสร้างทำไมเล่า cancel ก็ไม่ได้ด้วยเวรกรรม อ่านี่ประตูมาละ เออ สร้างประตูปิดประตูก่อน โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบ นี่เนี่ยพี่รอเองอยู่แล้วเฮ้ยชุบ อ้าว กิ้งตกเขา ไม่เป็นไรเกมนี้กระโดดฟันได้ อุ้ย โอ้โห โดนไปหนึ่งที ซอมบี้เยอะจังวะฮะ แต่ก็ยังดีนะที่มันมีติดบั๊กบ้างอะไรบ้าง แต่ต้องระวังมันฟันเราด้วยนะ ไม่เป็นไรครับ แถวบ้านผมอุดมสมบูรณ์ มีผลไม้เยอะ ผมคิดไว้อยู่แล้วครับ เราไม่ต้องปลูกเองด้วย พูดถึงการปลูกมันก็มีเมล็ดอยู่นะเห็นไหม <laughs> ใต้ถุนบ้านแล้วก็มีผลไม้เกิดเป็นไงครับ อ้าว ยังไม่เกิดอีกเหรอ นี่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 เก็บราสเบอร์รี่ก็ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเราสร้างบ้านต่อนะครับ อันนี้เป็นต้องเป็นอะไร wall เนาะ เออ เป็น wall ติดไปเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยต่อเติมทีหลัง เดี๋ยวค่อยทุบ เดี๋ยวค่อยทุบ มันทุบได้นะ มีคำสั่งทุบอยู่นะครับ โอเคเฮ้ย เอาขาดสองอัน สามอัน สี่อัน ก็เดี๋ยวสร้าง wall ใหม่ wall มันมีแบบสามเหลี่ยมเลยนะ เอาแบบธรรมดาเนี่ยดีละ เวล up เลยครับ craft จนเวล up เรียบร้อย ได้บ้านแล้วจ้า แล้วก็ คราวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะสร้างกล่องกันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไอตัว status ก่อน เมื่อกี้รู้สึกยังไม่ได้อัพเกี่ยวกับกล่อง นี่ไง ใครมาโจมตีบ้านผมอีกแล้วเนี่ย ไอพวกซอมบี้ไม่เข็ดใช่ไหม อืม ก็น่าจะได้ละ แล้วก็เดี๋ยวต้องสร้างคบเพลิงแคมป์ไฟ ซอมบี้มันอยู่ใต้ถุนบ้าน มาดิ อยู่ไหนอะมานี่ ต่อให้มันฟันก่อนเลย โยกหลบก็ได้ พี่ไม่กิ้งก็ได้ พี่โยกหลบอ๋อล้อเล่นล้อเล่น ซอมบี้มันตีครั้งต่อไปเร็ว อ๋อต้องระวัง โอเค ก็เหลือตัวของ ไอ้ roof ใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็นตัวของ หลังคานั่นเองครับ แต่ว่าจริงๆยังไม่ต้องทำก็ได้นะ เพราะอะไร เพราะว่าคือถ้าเกิดเราจะต่อเติมบ้านในอนาคตถูกไหมครับ อ่า เพราะฉะนั้นการทำหลังคาตอนนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ทำทำไปก่อนแล้วกันอะ เนี่ย เห็นไหม ทำหลังคาได้นะครับ ก็ตามที่เห็นมันจะเป็นแบบเนี้ย อืม แล้วก็ถ้าเกิดมุมด้านด้านที่เป็นมุมเนี่ย มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ เอาซอมบี้ มันโหดำดินมาเลย สว่างแล้วนะ ไม่เกิดแล้วแล้ว เออ สว่างแล้ว มันจะมีอีกอันหนึ่งครับ ที่เมื่อกี้ผมพูดถึงก็คือตัวของเนี่ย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 เห็นไหม roof corner จริงๆเราต้องวางตัวนี้นะ ที่ตรงขอบอ่ะ เออ นั่นแหละ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าเผื่อเราต่อเติมในอนาคตอะยังไม่ต้องวางตัวของ roof ก็ได้ ค่อยไปวางชั้นบนๆอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปทุบของทิ้งทำไงเนี่ย กดตรงเนี้ยครับ มันจะมี repair คือซ่อมนะครับ แต่ว่าดูจากสภาพแล้วไม่เห็นต้องซ่อมเลย repair ก็คลิกซ้ายครับ คลิกขวาเป็น destroy อย่างตรงมุมเนี่ยผมควรทุบทิ้งถูกไหมครับ เออ เพราะว่าจะต้องใช้เป็นแบบมุมฉากแทน ไอ้ที่ผมอัพมาเมื่อกี้ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อุ้ย อ้าว ต้นไม้มัน <laughs> เด้งกันขึ้นมาอย่างนี้เลย โอเค โอเค เวลามัน spawn มันก็อย่างนี้แหละครับ เด้งกันขึ้นมาเลย อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือให้กด escape ด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ย อันเนี้ยเราคือยังอยู่ในโหมดของการแก้ไขซ่อมแซมหรือทุบทิ้งนะครับ ก็ต้องปิดกด escape นะครับ และไอ้ตัวนี้มันจะกลับมาเป็นปกติ อ่ะเข้าใจยังนี่คือการเล่นช่วงแรกครับ เราก็ไปทำการสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องสร้างกล่องเก็บเครื่องมือต่อใช่ไหม หาก่อนนี่ไงครับ คราวนี้เราจะต้องเริ่มใช้เหล็กครับ Iron Piece นะครับ ผมก็เดินทางตามหาแร่ตั้งนานครับ ปรากฏว่ามันอยู่ใน dungeon เว้ย เนี่ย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 ใครจะมาก็ลองดูนะตรงเนี้ยนะ เนี่ย คือมันเป็นทางเข้า dungeon อ่ะ ผมเข้ามาเนี่ยครับ ก็เป็นแบบเนี้ย ซึ่งมันมี monster พวกนี้อยู่นะครับ สู้แล้วก็จะได้รับมาเป็นตัวของแร่นะครับ อุ้ยมีโทเทมด้วย เดี๋ยวไปคุยเพื่อให้ได้รับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติมนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมสู้ให้พวกนี้ให้ดู ไม่เก่งเท่าไหร่ครับ ฟันสามทีแล้วก็หลบได้ เนี่ยหลบเห็นไหมฟันสามทีหลบแล้วเก็บพลังงานนิดนึงนะ โอเคต้องกดเร็วๆครับไม่งั้นเจ็บครับ แล้วก็จริงๆควรเคลียร์กระเป๋ามานะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว คือสู้ๆอยู่แล้วไม่ไหวไงน้ำหนักตรงน้ำหนักเต็มอะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวฆ่าอีกสักตัวหนึ่ง โอเคเห็นไหมเฮ้ยบางตัวก็ไม่ได้แร่นะบางตัวก็ได้บางตัวก็ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าแร่จริงๆคือหน้าตาอย่างนี้ครับ พยายามมากลางวันแล้วกันถ้ากลางคืนคือมองไม่เห็นเลยมืดตึ๊บเลย ขุดไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วมันจะได้เป็นแร่ก้อนใหญ่มานะครับก็ทุบต่ออ้าวมันเกิดพอดีมันสปอนตรงนี้พอดีเป็นกรรม ถอยก่อนพลังงานหมดละ อ้าวมันเป็นบั๊กอะไรของมันเหรอ สบายเลยอ้าวเวรกรรมงานเข้าเลยครับ <laughs> คือ ดาบพังครับผมก็ต้องอย่างเงี้ย มันลุมผมละไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเกมในนี้ผมชอบอย่างหนึ่งคือ step เราครับ อยู่ที่ step เรา อุ้ยโอ้โหหน้าเกือบหงายผมโดนอีกสองที่ผมแตกแล้วนะ ต้องเก็บพลังงานไปด้วย เฮ้ยโอ้โหยังจะโดนอีกเลือดเหลือหนึ่งเอ้าเหนื่อยเหนื่อยเลือดเหลือหนึ่งเหนื่อยเวรกรรมตายแล้วเกิดอะไรขึ้นตายแล้วก็เอ่อไปเกิดจุด save ครับมันจะมีไม่ใช่เป็นจุด save เลยมันเป็นสุสาน เออเพราะฉะนั้นก็ตามนี้ครับสำหรับการฟาร์มแร่ครับผมรีบกลับก่อนแล้วกันเดี๋ยวตายครับขากลับนี่มีศัตรูขวางอยู่ด้วยเพราะว่ามัน spawn เนาะ เออเดี๋ยวรีบกลับบ้านก่อนแล้วกันไม่รู้จะผ่านไปได้ไหมเลือดเหลือแค่นี้ เฮ้ยแถวหน้าเหมืองมีไอ้นี่ด้วยครับดอกไม้สีฟ้าที่เมื่อกี้ผมบอกผมไม่ได้เก็บอ่ะเออนั่นแหละก็เก็บมาด้วยนะครับแล้วก็พวกผลไม้เก็บหน่อยแล้วกันเพราะว่าหมดแล้วไงเดี๋ยวตาย เออเนาะเพราะว่าเราเลือดลดไปเยอะไงครับก็ต้องอย่างเงี้ย เจออะไรก็เก็บเก็บไปหลีกเลี่ยงการต่อสู้นะครับเอ้ยแต่ต้องระวังซอมบี้นะคือซอมบี้บางตัวมันตามสุดล่าฟ้าเขียวเลยต่อให้เราวิ่งไปไหนก็ตามมันก็ตามหมดนะครับยกเว้นบางตัวบางตัวมันไม่ตามมันเหมือนมีจุดของมันอะ โอเคใกล้ถึงบ้านแล้วนะครับโอ้ยปลอดภัยแล้วครับผมคราวนี้เราก็จะได้สร้างตัวของที่ใช้แร่ได้แล้วนะครับตอนนี้ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปที่ตัวโต๊ะเครื่องมือเลยนะมันจะได้สร้างที่เก็บของกันนะครับ ไปที่ House เนาะนี่ขาดไฟวูดสองไม่เป็นไรครับจามเอาเลยหน้าบ้านมี ตรงนี้อุดมสมบูรณ์ครับผม อ่า level up อีก เยี่ยมไปเลยลูกพี่เล่นเพลินๆดีนะเนี่ย ขนาดเป็นอัลฟานะเนี่ยยังไม่ค่อยแบบมีอะไรอะเล่นกับเพื่อนก็ยังไม่ได้ก็ยังเพลินๆนะเหมือนว่ามีอะไรให้เราสำรวจเยอะดีอะคือเกมแนวเนี้ยถึงแม้ว่าพื้นฐานการเล่นจะคล้ายกันอะแต่ว่าความแตกต่างคือเรื่องของกราฟิกแล้วก็การสำรวจไง เนาะการ craft อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แต่ละเกมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเล่นคล้ายคลึงกันแต่ก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกันนะครับ เอาล่ะ น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ คราวนี้ สร้างกล่องเก็บของนะครับ มา สร้างในบ้านดิเนาะ สงสัยไอ้โต๊ะเครื่องมือนี้ต้องวางในบ้านแล้วผมว่านะ จริงๆ ว่าจะได้ไม่ต้องไปกดข้างนอกไง กดข้างในก็ต่อเติมได้เลย โอเคมาแล้วครับหนึ่งกล่อง เย่ อันไหนไม่ได้ใช้ก็ใส่ไว้ก่อนนะครับ เนี่ยเนื้อปลาเดี๋ยวไปฟาร์มมาเพียบเลย <laughs> เดี๋ยวเอาไปทำอาหาร เออไหนๆก็ไหนๆแล้วทำอาหารดีกว่าเนาะ เออ แล้วก็เนี่ยเนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วกัน อันไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะทำอาหารก็หน่อยดีกว่า ไหนๆบ้านเราก็มีแล้วนะครับ ลืมเรียน skill เลย เรียน skill ก่อนนะครับ ก็ใช้สามแต้มนะครับ แล้วก็ เฮ้ยทำไอ้นี่ด้วยด้วย ทำถ่านหินนะ แล้วก็จะมีตัวน่องไก่ใช่ไหมกับปลา นี่ไง เอามาเลย เมื่อกี้เราได้ปลาเยอะ น่องไก่ก็มา เสื้อผ้ายังไม่ได้ทำเลย <laughs> skill มีไหมเออ มี มีทำเสื้อผ้าซะหน่อยกันแล้วกันนะครับ ตกปลาก็มีเห็นว่า เออ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย อ่ะ เปิดการ craft ขึ้นมานะครับ สำหรับการทำเสื้อ ถ้าโอ้ทำได้เลยนี่ ทำเลยทำเลย ใส่เสื้อหน่อย โป๊มานานแล้ว ใส่ไปเลย แล้วก็ไอ้นี่ครับ ใช้หินกับใช้ firewood อ่า โอเค ไว้มุมนี้แล้วกัน ซอมบี้มาแล้วเหรอ ช่างเองเหรอเองฟันไปเถอะ ฆ่าไม่เป็นไร <laughs> เข้ามาแล้วนะครับ ก็นี่เลยทำอาหาร โอ้โห เรียบร้อย เวลขึ้นเงินกระจุยกระจาย เอ้ย แต่เวลาทำ craft ของเนี่ยมัน craft ได้สิบอันติดกันเท่านั้นนะ craft มากกว่านี้ไม่ได้นะฮะ โอเค นี่คือการเอาชีวิตรอดเบื้องต้นของเรานะครับ คำถามต่อมาคือแล้ว end game ของเราเนี่ย เรามีอะไรใช่ไหมครับ ก็คือการสำรวจนั่นแหละ แล้วก็ผมเจอบอสด้วย เมื่อกี้ ผมเจอบอสหมีนะครับ แล้วผมก็เจอบอสอะไรไม่รู้อยู่ใต้ดิน เดี๋ยวผมพาไปครับ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง อันนี้เผื่อใครจะมานะครับ มันอยู่บริเวณด้านล่างของน้ำตกครับ เนี่ยแหละ ตรงนี้เลย บ้านผมอยู่แถวนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย dungeon อยู่ตรงเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวเราลองลงไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมลงไปแล้วผมลองจากเลยครับ ขึ้นมาแทบไม่ทัน แต่ว่าคราวนี้ผมคิดว่าผมน่าจะพร้อมในระดับหนึ่งแล้วนะฮะ เราจะไปบุกตะลุยถ้ำกัน ลงมาแล้วมืดเชีย มีกลิ่นอายของอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะฮะ เฮ้ย แมนดากอล่าครับ เป็นไง สู้หน่อยดิ อ๋อ ไม่เก่งเท่าไหร่ ไม่เก่งเท่าไหร่ แต่นี่ดิ แต่นี่ดิ เป็นแทรนซ์ ซึ่งผมไม่รู้ผมจะยังไงกับมันอ่ะ มันก็มีแร่อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เป็น น่าจะเป็นถ่านหินมากกว่า แล้วก็มีทางขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย มีตัวอะไรอยู่ ออกกระต่าย เรียบร้อย ได้ อี พี เยอะเหมือนกัน เฮ้ย มีสมบัติอยู่ด้วยอ่ะ น่าเสียดาย ต้องเรียนไอ้นี่ก่อน ผมไม่มี skill แล้วอ่ะ มันจะต้องเรียนตัวเนี่ย ขุด shovel โอ้มีนี่ว่ะ เอาเลย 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 ดูสิว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับ เดี๋ยวลองขุดดูเลย เกมนี้มันมีสมบัติอยู่ด้วยไง ขุด แล้วก็ได้ดินด้วยนะครับได้ซอยเห็นไหม โอเคเรียบร้อยครับผมเป็นไง เปิดเลย ทำไมเปิดไม่ได้วะ อ๋อต้องคลิกต้องคลิก <laughs> เปิด โอ้โห ดูของนี่ได้ฟุตบอลด้วยเหรอเนี่ย เออแบกกลับบ้านแบกกลับบ้าน <laughs> แบกกลับบ้านได้แล้วเบอร์เจ็ดคืออะไรวะเดี๋ยวขอดูหน่อยมีกระดองเต่าด้วยเอ้ยน่าสนใจเลยดิเราต้องหาของเลยดิกลายเป็นผู้เฒ่าเต่าเลยตอนเนี้ยเลยดิ <laughs> กลายเป็นผู้เฒ่าเต่าเลยอ่ะเออเออโอเคโอเคได้อาหารมาด้วยนะครับดูเดี๋ยวโหแจ่มไปเลยแจ่มไปเลย อ่ะแหละคำถามคือผมจะสู้กับมันยังไงวะผมลองยิงมาดูดิ ง้าง ไม่เป็นไรนะครับเฮ้ย เหมือนสู้ไม่ได้นะเหมือนจะสู้ไม่ได้คือเป็นแค่จุดเกิดของพวกแมนดากอร่าครับเพื่อให้เราฟาร์มโอเคเข้าใจละตอนแรกนึกว่าบอสโถ โดยความสงสัยของผมอีกอย่างหนึ่งครับคือแคมป์ monster อ่ะมันมีการจับพวกไก่ไว้อ่ะเราจะเลี้ยงมันได้ไหมเดี๋ยวลองดูครับผมต้องสู้ไว้พวกนี้ก่อน การโจมตีมันยังเชื่องช้าอยู่ไม่เป็นไรครับ โอเคไหวไหวไหวอย่างนี้ไหว ไหวไหวไหว โอ้ยเหนื่อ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 ย โยกเป็นมอนฮันเลยเอ้าตาย ตีแรงมากเลยอ่ะ กลับมาใหม่นะครับรีบเอาของก่อนของเราอยู่ไหนวะโอเค มาของพี่พร้อมแล้วนะฮะแก้แค้น rematch หน่อยธนูยิงหน้าไปดิ ธนูยิงหน้าไปดิอุ้ยอุ้ยซอมบี้อื้อหืออย่าลืมไปว่าเป็นช่วงเวลากลางคืน ถ้าอย่างนั้น เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดมันไม่ยอมถืออาวุธ ผมไปกดโดนเปลี่ยนภาษาไง โอเค มา ใส่โล่หน่อยดินี่เป็นไงล่ะ กระดองเต่านะครับที่เราเก็บมาจากใต้พิภพเมื่อกี้เอ้าบอสไปไหนละไม่ใช่บอสมอนไปไหนละ เหลือตัวนี้ เอาสิครับ เอาสิครับเฮ้ยเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่เป็นไรพี่มีโล่แล้ว กันครับคลิกขวาเป็นไงล่ะว้าวไปเด้ว้าวไปเด้ level up ด้วย โอเค แล้วก็เอ้ยเมื่อกี้เห็นได้กุญแจมาครับเปิดสิเฮ้ย เอ้ย แบกไก่ขึ้นหลัง แบกไก่ขึ้นหลังเอ้ยนี่มันหนักเกินเดี๋ยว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 ซอมบี้อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะซอมบี้ไม่เอานะ แบกไก่ขึ้นหลัง แบกเป็นทอดๆแบบนี้นี่มัน โอ้ คุณแซมนี่เอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมโยนไก่ เอาพ่อไก่ทิ้งไปก่อนนะครับ เอา เอ๊ะเดี๋ยวพ่อไก่ เดี๋ยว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 ผมค่อยมา ผมเอาแม่ไก่กับไอ้นี่ไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน เฮ้ย มีระบบปศุสัตว์ด้วย แต่ว่าผมจะต้องหา ที่อยู่ให้มันนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่บ้านก่อน ผมไม่รู้นะว่ามันจะทำอะไรได้ ผมไม่กล้าฆ่ามันด้วย เพราะว่ามันน่ารักเกินเกินกว่าที่เราจะฆ่ามันได้ครับ และแล้วครับ ผมก็ขนไก่มาหมดเลยนะครับ จริงๆไก่เราฆ่าได้นะ เมื่อกี้ผมลองฆ่าไปตัวหนึ่ง ก็ได้น่องไก่มานะครับ ที่ที่เหลือผมลองไว้อย่างเงี้ยแหละ น่ารักดีอ่ะ คือไม่จำเป็นต้องฆ่ามันก็ได้ แล้วมันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติด้วยถูกไหมพวกเนี้ย เออ เราต้องแบบว่าไปช่วยมันอ่ะ จากการที่โดนในพวกฉลามมัน มันเอาไปน่าจะเตรียมทำอาหารแหละ แต่ว่าผมจัดการมันก่อนไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะ พอโอเคแล้วมั้งสำหรับเกมนี้นะครับ ใครที่สนใจก็แนะนำว่าโหลดมาเล่นดู demo ต่อได้ครับ demo โหลดฟรีเล่นฟรีนะฮะ ส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบเลยนะครับ ถึงแม้ว่ายังเป็น demo อยู่ ก็มีอะไรให้ทำหลากหลายดีนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ครับ